สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร 10 หน่วยบนนะครับ 10 หน่วยบนนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ 2 สูตรชนแล้วมานะครับ ชน 2 สูตรนะครับ ก็มาดูว่าจะเป็นยังไง ชนตัวไหน แล้วไม่ชนจะทำยังไงนะครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียม เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ2สูตรนี้เป็นสูตร 10 หน่วยบนไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับ ลงช่องงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองมาดูมาชมแล้วพิจารณาดูนะครับมาดูงวดแรกเลยนะครับ วิธีคำนวณนะครับก็ใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ บวกกับหลักพัน1ครั้งแล้วก็บวก1คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก4นะครับสูตรที่2ใช้หลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ บวกหลัก10ล่าง5ครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วย3ตัวหมุนครั้งที่1 1ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้บวก2นะครับมาบวกกันเลยนะครับ4 2ครั้งก็คือ8 8บวก4เป็น12 12บวก1ก็เป็น13นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก4ก็ได้7นะครับ ต่อมาสูตรที่2 3 2ครั้งก็คือ 6 8 5 ครั้งก็คือ 0 6บวก0ก็ได้ 6 6บวก9เป็น 15 15บวก9ก็เป็น 24นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 4บวก2ก็ได้ 6นะครับ2สูตร ไม่มีตัวชนนะครับ เมื่อไม่มีตัวชน ก็ ต้องจับคู่กันนะครับ2สูตรจับคู่กันก็จะได้4คู่นะครับ3 4 3 6 7 4 7 6นะครับก็จะได้4คู่ ต่อมา3ตัวบนก็ออก3 3 6นะครับ3 3 6ก็2ตัวก็3 6นะครับ ก็เข้า คู่นี้นะครับ ครับถ้าไม่ชนกันก็จับคู่กันเลยนะครับ ต่อมา งวดต่อมา สูตรที่1 3 2ครั้งก็คือ6 6บวก7ก็เป็น13 13บวก1ก็เป็น14นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก4ก็ได้8นะครับ ต่อมาสูตรที่2 6 2ครั้งก็ได้2 2 5ครั้งก็ได้0 2บวก0ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ก็ได้4นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก2ก็ได้6นะครับ2สูตรชนกันที่ เลข4นะครับ ชนกันที่เลข4ชนกันที่เลข4ต่อมา3ตัวบนก็ออก0 4 1นะครับ4ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ2สูตรนี้จะเข้าเฉพาะหลัก10และก็หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ งวดต่อมา4 2ครั้งก็คือ8 8บวก7เป็น15 15บวก1ก็เป็น16นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก4ก็ได้0นะครับ ต่อมาสูตรที่2 1 2ครั้งก็ได้2 4 5ครั้งก็ได้0 2บวก0ได้2 2บวก6ได้8 8บวก8ก็เป็น16นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก2ก็ได้8นะครับ2สูตรชนกันที่ เลข6นะครับ ต่อมา 3 ตัวบนก็ออก 8 6 7 นะครับ8 6 7 6 ก็มาที่หลัก 10 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 0 2 ครั้งก็ได้ 0 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 1 ก็ได้ 6 นะครับ 6 บวก 4 ก็ได้ 0 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 7 2 ครั้งก็คือ 4 2 5 ครั้งก็ได้ 0 4 บวก 0 ได้ 4 4 บวก 8 ก็เป็น 12 12 บวก 4 ก็เป็น 16 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 6 6 บวก 2 ก็ได้ 8 นะครับ 2 สูตรชนกันที่เลข 6 นะครับ ชนกันที่เลข 6 ชนกันที่เลข 6 ต่อมา 3 ตัวบนก็ออก 6 0 6 นะครับ 6 ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ เพราะสูตรนี้เป็นสูตร 10 หน่วยเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ 1 2 ครั้งก็ได้ 2 2 บวก 9 เป็น 11 11 บวก 1 ก็เป็น 12 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2 บวก 4 ก็ได้ 6 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 9 5 ครั้งก็ได้ 5 นะครับ 9 5 45 6 2 ครั้งก็ได้ 2 6 2 12 นะครับ2 บวก 5 เป็น 7 7 บวก 4 เป็น 11 11 บวก 3 ก็เป็น 14 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 4 บวก 2 ก็ได้ 6 2 สูตรชนกันที่เลข 6 อีกนะครับ เลข 6 ชนกันที่เลข 6 ต่อมา 3 ตัวบนก็ออก 6 6 2 นะครับ 6 ก็มาเข้าที่หลัก 10 นะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมาสูตรที่ 1 6 2 ครั้งก็คือ 2 2 บวก 8 ก็เป็น 10 10 บวก 1 ก็เป็น 11 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 1 บวก 4 ก็ได้ 5 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 3 5 ครั้งก็ได้ 5 นะครับ 2 2 ครั้งก็ได้ 4 4 บวก 5 ก็ได้ 9 9 บวก 7 เป็น 16 16 บวก 0 ก็เป็น 16 เหมือนเดิม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 6 6 บวก 2 ก็ได้ 8 นะครับ 2 สูตรดูแล้วไม่มีตัวชนนะครับ เมื่อไม่มีตัวชนทำยังไงครับ จับคู่เลยนะครับ ก็จะได้ 1 1 6 1 8 5 6 5 8นะครับ ต่อมา3ตัวบนออก6 6 5นะครับ6 6 5ก็2ตัวก็คือ6 5ก็เข้าที่คู่นี้นะครับ ก็ตัวกลับนะครับเข้ากันได้นะครับก็ต้องกลับเองนะครับ ต่อมานะครับ10หน่วยบน งวดประจำวันที่16เดือนตุลา2567นะครับ จะได้เลขอะไร ชนตัวไหนมาดูกันนะครับ7 2ครั้งก็คือ4 4บวก8เป็น12 12บวก1ก็เป็น13นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก4ก็ได้7นะครับ ต่อมาสูตรที่2 5 2ครั้งก็ได้0 5 5ครั้งก็ได้5นะครับ0บวก5ก็ได้5 5บวก9ก็เป็น14 14บวก3ก็เป็น17นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก2ก็ได้9นะครับ2สูตรชนกันที่7นะครับ ชนกันที่7 7ถูกใจท่านผู้ชมหรือไม่ นะครับ ถ้าถูกใจก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ7งวดนี้ เป็น หลัก10หรือหน่วยบน จะมาให้เราเห็นหรือไม่สำหรับ7ตัวนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับวันที่16เดือนตุลาคม2567นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ